สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อมาให้ดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็นหยดน้ำ5รูขอบ 16 งาน APP by Lenso ผลิตนะคะ กว้าง 8 ออฟบวก 20 นี่ ชุดนี้เป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะ สภาพสวยไร้ริ้วรอย มาจัดโปรโมชั่นราคาถูก รัดกับยางโยโกฮาม่า245 70 16 นะคะ เป็นยางมือ2ปี 19 นะคะ ดอกหนาๆนะคะ สวยมากๆเลย ดอกยางหนาๆทั้ง4เส้นเลยนะคะ ชุดนี้ นี่ดอกยางหนามากๆ แก้มสวยนะคะ นี่ ดอกยางหนาๆเลย นี่ เป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะ พร้อมยางมือสองสภาพสวยๆ ราคาประหยัดนะคะ ชุดนี้ราคา 16,900 บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ สภาพสวยไร้ริ้วรอยนะคะ นี่ ยางไม่มีเบียดนะคะ สวยมากๆเลย ใส่กระบะตัวเตี้ย5รูนะคะ ได้เลยนะคะ ไม่ต้องยกนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ นำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ แอดไลน์ได้ที่ ID 0993544468 ค่ะ ร้านสัญญาการยางค่ะ นี่ จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกหลายชุดเลย นี่ แวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งฟรีนะคะ นี่ หรือลูกค้าสามารถเก็บปลายทางได้นะคะ นี่ จะมีขนส่ง NNP นะคะ ที่เขาเก็บปลายทางแค่ขนส่งเดียวนะคะ แต่เขาก็จะมีบวกค่าขนส่งเรานะคะ บวกก็จะมีบวกเพิ่มนะคะ กับราคาสินค้านะคะ แต่ถ้าลูกค้าโอนมาก่อนนะคะ ก็จะไม่ได้มี บวกเพิ่มนะคะขนส่งเขาก็จะไม่ต้องบวกเรานะคะสามารถโอนมาแล้วเราก็จัดส่งได้เลยนะคะ จัดส่งให้ลูกค้าฟรีเลย นี่ สำหรับร้านสัญญาการยางของเรานะคะก็จะโอนที่บัญชี กรุงไทยนะคะนี่ของนางสาวจันพรศรีสุพลนะคะได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะโกงนะคะ เพราะว่าลูกค้าหลายคนก็ไม่กล้าโอนเนาะ ก็ตอนนี้ก็ โจรก็เยอะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC นะคะจากช่องทาง YouTube และช่องทางเพจร้านนะคะที่แวะมาอุดหนุนทุกๆท่านนะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ นี่หยดน้ำ5รูขอบ16นะคะ งาน APP by Lenso ผลิตนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะรีบเลยรีบเลยนะคะ มีมาแค่1ชุดนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ นี่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ